สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Amy.Hobbyworld กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาพร้อมนิทานดีๆ ชื่อดังจากภาคอีสานค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ และเป็นตำนานของสถานที่ชื่อดังของภาคอีสานด้วยค่ะ ใครเคยได้ยินชื่อนี้กันบ้าง คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันเพียงสองคนแม่ลูก มีฐานะยากจนยิ่งนัก ตอนเช้าลูกชายจะออกจากบ้านไปไถนากลางทุ่ง ส่วนแม่ก็จะหุงหาอาหารแล้วนำไปส่งให้ลูกชายในเวลากลางวัน เป็นเช่นนี้ทุกวัน วันหนึ่งลูกชายตื่นแต่เช้า ฝ่ายมารดาซึ่งแก่ชราลงมากแล้ว เกิดรู้สึกไม่สบายลุกไม่ขึ้น ไม่สามารถจะตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารได้ จึงบอกลูกว่า ลูกเอ้ย ลูกไปทำนาก่อนนะ แม่ไม่สบาย แล้วแม่จะตามไปทีหลัง ไม่เป็นไรจ้ะแม่ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวสายแดดจะร้อน แล้วแม่อย่าลืมเอาข้าวไปล่ะ ชายหนุ่มพูดแล้วก็ผลุนพลันออกจากเรือนไป ที่ทุ่งนาเวลาเช้า ชายหนุ่มขี่ควายอย่างสบายอารมณ์ ลมโชยพริ้วมาอ่อนๆ แลเห็นวัวควายที่เจ้าของไล่ต้อนมาทำนาเป็นฝูงๆ ต้นข้าวอ่อนๆสีเขียวๆขึ้นเต็มท้องนา พอชายหนุ่มมาถึงนา ตนก็ทำงานอย่างขมักเขม้นไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก พอสายจวบเที่ยงอากาศก็ร้อนจัดแดดเปรี้ยง จนเขาต้องเอาผ้าขาวม้าเช็ดเหงื่อ หลบนั่งลงตรงใต้ต้นไม้ ท้องเริ่มหิว ตามองชะเง้อหาแม่ นี่เที่ยงแล้วแม่ยังไม่มา ฝ่ายมารดาไม่สบายนอนสลบไสลอยู่ ครั้นเวลาใกล้เที่ยงก็พยุงกายลุกขึ้นหุงหาอาหาร เอาข้าวเหนียวปลาร้าใส่ปิ่นโตเดินโซซัดโซเซผ่านท้องทุ่งอันร้อนระอุ ท่ามกลางแสงแดดจัดจ้าราวกับจะทำให้คนมอดไหม้ นางค่อยๆเดินมาด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งมาถึงที่ลูกชายนั่งอยู่ เอาลูก วันนี้มีข้าวเหนียวปลาร้าที่ลูกชอบด้วย มารดายิ้มแย้มตรงเข้าไปส่งปิ่นโตให้ ทำไมมาช้านักละจ๊ะ หิวจะแย่อยู่แล้ว ชายหนุ่มตอบว่า แม่โมแต่ไม่สบาย ตื่นสายไปหน่อยนะลูก เลยมาช้า ชายหนุ่มมองหน้าแม่รีบกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย จนอิ่มแล้วดื่มน้ำแล้วพูดว่า หมู่นี้แม่ไม่สบายบ่อยๆ น่าจะไปหาหมอนะแม่ แม่ไม่เป็นไรหรอก ออดแอดแบบคนแก่นั่นแหละ เมื่อไหร่เจ้ามีเมียสักที แม่จะได้หมดห่วงเจ้า เมียเจ้าจะได้คอยปรนนิบัติเจ้า แม่แก่แล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาดูแลเจ้าได้ตลอด มารดากล่าว ชายหนุ่มตรงเข้าไปกอดแม่ แม่จ๋า ฉันรักแม่ ฉันรู้ว่าแม่แก่มากแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้บวช ปีหน้าฉันจะบวชให้แม่ก่อน แล้วฉันจะมีเมียสักที แม่กอดลูกด้วยความรักชื่นใจในคำกล่าวของลูก สาธุ แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองเจ้าขึ้นสวรรค์เสียที สองแม่ลูกต่างเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี หลังจากลูกชายกินอาหารอิ่ม นางนั่งมองลูกชายด้วยความชื่นชม แล้วก็รีบกุลีกุจอเก็บปิ่นโตกลับบ้าน พร้อมกับกล่าวกับลูกชายว่า ตอนเย็นเจ้ากลับบ้านอย่าลืมเก็บผักไปให้แม่ด้วยนะ แม่จะแกงผักให้กิน แล้วนางก็เดินกลับบ้านอย่างอ่อนระหวยโรยแรง ท่ามกลางเปลวแดดไม่มีลมพัด บนแผ่นดินที่เริ่มแห้งแล้งลงทุกที เช้าลูกไปทำนา เที่ยงแม่นำข้าวไปส่งให้ลูกชายที่ปลายนา คือชีวิตประจำวันของสองแม่ลูก แต่หมู่นี้ลูกชายสังเกตเห็นว่าแม่ผอมลงไปมาก และเจ็บออดออดแอดแอด โดยเฉพาะมาส่งข้าวผิดเวลา ซึ่งลูกชายก็อดทนกับความหิวเรื่อยมา หมู่นี้แม่จะส่งข้าวช้าเป็นประจำเลยนะแม่ ลูกชายพูดอย่างไม่ค่อยพอใจนัก ใช่ลูกแม่ไม่ค่อยสบายเลยมาส่งช้าไป หิวไหมลูก กินเลยนะลูก นางเอาใจลูกชาย ลูกชายรีบกินข้าวด้วยความหิว คราวนี้แม่จะรีบมาส่งข้าวให้เร็วกว่านี้นะลูก ลูกชายพยักหน้าด้วยความพอใจ เช้าวันใหม่ชายหนุ่มแบกคันไถออกไปไถนาแต่เช้าตรู่ แม่ยังไม่ตื่นเลย ชายหนุ่มคิด ทำไมหมู่นี้แม่ตื่นสายจัง แต่เราต้องไปแต่เช้ามิฉะนั้นสายแดดจะร้อน ชายหนุ่มรีบสาวเท้าก้าวออกจากกระท่อม ปากก็ร้องตะโกนว่า แม่ ฉันไปแล้วนะ อย่าลืมไปส่งข้าวเที่ยงนะ ไปเร็วๆล่ะ เงียบไม่มีเสียงตอบ ชายหนุ่มจึงรีบเดินไปยังที่นาทันที ฝ่ายมารดารู้สึกไม่สบายนอนสมด้วยพิษไข้ แต่เกรงใจลูกไม่ยอมบอกให้ลูกรู้ กลัวว่าลูกจะเป็นห่วง นางนอนหลับไปสักพักใหญ่ รู้สึกลุกไม่ขึ้น หน้ามืดตาลาย หัวใจสั่นคล้ายกับจะเป็นลม จนกระทั่งสายมากแล้ว นางจึงค่อยๆพยุงกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก นางหุงข้าวเหนียวสุกแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องข้าว นางทำน้ำพริกปลาร้าของโปรดลูกชาย และไม่ลืมไข่เค็มกับน้ำดื่มด้วย ครั้นเสร็จแล้วนางก็แบกสัมภาระทั้งหลาย ใส่ถุงหนักอึ้งแบกไป ค่อยๆเดินอย่างกระปลกกระเปลี้ย ท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยง เวลานั้นเลยเที่ยงไปมากแล้ว นางรีบร้อนจนสะดุดก้อนหินล้มลงเท้าเปล่ากระแทกก้อนหิน และก้อนดินแข็งๆ จนเลือดไหลซิบๆ นางไม่ได้ใส่ใจต่อความเจ็บปวด รีบเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปยังที่นา แต่ขณะที่เดินอยู่นั้น ให้รู้สึกเกิดลางสังหรณ์ เสียงนกแสกร้องดังมาแต่ไกล ฟ้าดูครึ้มฝน อากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ตาขวาของนางเขม่นราวกับมีลางร้ายรออยู่ตรงหน้า นางจึงรีบเดินตรงดิ่งมาที่ลูกชายทำนาทันที ขณะนั้นชายหนุ่มทำงานจนเหนื่อยอ่อน ครั้นได้เวลาใกล้เที่ยง ก็หยุดพักใต้ร่มไม้ แดดร้อนเหลือเกิน ทั้งหิวข้าวหิวน้ำ มองไปที่ชายทุ่ง แม่ก็ยังไม่มา รอนานเข้าก็ชักจะหงุดหงิด ลมจะขึ้นหน้ามืดตาลาย เห็นคนอื่นๆเขาเอาข้าวเอาน้ำมาให้กันหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเองคนเดียว แม่ก็ยังไม่มา เขาได้แต่รอหิวกระหายนะ รอนานจนโมโห แม่ทำไมยังไม่มา นี่คงนอนเพลินกระมัง ชายหนุ่มคิดในใจเริ่มโมโหหิวขึ้นทุกที ตาคอยชะเง้อมองแม่ เห็นร่างแม่ตะคุ่มตะคุ่มเดินดุ่มๆมาแต่ไกล อ้อมาแล้วดูสิยังทำเป็นเดินช้าๆอีก มันน่าโมโหนัก ฝ่ายแม่รีบเดินจ้ำอ้าวมาหาลูก พอถึงก็รีบพูดว่า วันนี้แม่มาสายหน่อย กินข้าวเสียลูก พร้อมกับยื่นกล่องข้าวและอาหารให้ ชายหนุ่มมองกล่องข้าว นี่แม่เอาข้าวมาให้มดหรือแมวกิน ทำไมมันน้อยอย่างนี้ ชายหนุ่มเอตโรเสียงดังลั่นจนแม่ตกใจตัวสั่น แม่ก็เอามาให้อย่างนี้ทุกวันนะลูก แม่ไม่ได้แบ่งไว้เลยนะ ลูกชายทั้งโกรธทั้งหิว เห็นช้างตัวเท่ามด เห็นข้าวน้อยนิดเดียวคงไม่พอกินอิ่ม ด้วยความเดือดดาลจึงวิ่งไปหยิบแอกไถนาตีหวดแม่ไม่ยั้ง ผู้เป็นแม่หวีดร้องแล้วในที่สุดเงียบเสียงไป ลูกชายจึงรีบไปเปิดกล่องข้าวเหนียวกิน กิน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 จนอิ่ม พลางคิดในใจ เอ๊ะ ข้าวเหนียวที่เรากินทำไมถึงมากขนาดนี้ ขนาดเรากินตั้งมากยังไม่หมดเลย โอ้ยอิ่มกินไม่ไหวแล้ว ยังเหลืออีกตั้งครึ่งกล่อง โอ้โห แม่อัดข้าวเหนียวมาจนแน่น เมื่อท้องอิ่มอารมณ์ก็ดีขึ้น ชายหนุ่มจึงหันไปเรียก แม่ แม่มากินข้าวเถอะ ข้าวยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากแม่ ชายหนุ่มแปลกใจ เห็นแม่นอนนิ่งเงียบจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเขย่าตัวดู เห็นแม่นอนสิ้นใจตายก็ตกใจร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด แม่ แม่จ๋า แม่ตายเสียแล้ว ลูกผิดเอง ลูกไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแม่ แม่จ๋า อภัยให้ลูกด้วยเถอะ ชายหนุ่มฟูมฟายทิ้งตัวกลิ้งเกลือกลงบนพื้นดิน น้ำตาไหลพรากพรากรู้สึกเสียใจอย่างไม่มีอะไรเปรียบ ต่อไปนี้ลูกจะอยู่กับใคร เรามีกันอยู่สองคนเท่านั้น แม่จ๋ามารับชีวิตลูกไปด้วย ชายหนุ่มคร่ำครวญหวนไห้จนกระทั่งมืดค่ำ ตั้งใจว่าจะรับผิดกับทางการ ชายหนุ่มจึงจัดการขุดหลุมฝังศพแม่ กราบเท้าแม่และขออโหสิกรรม และฝังศพแม่อยู่ณที่ตรงนั้น ชายหนุ่มตัดสินใจไปมอบตัวกับเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองแลเห็นชายหนุ่มเดินร้องไห้โฮมาแต่ไกล จึงร้องเรียกขึ้นมาบนจวน อ้าวเจ้าหนุ่มเป็นอะไรถึงร้องไห้มากมายขนาดนี้ ชายหนุ่มขึ้นมาบนจวนเจ้าเมืองแล้วกราบสามทีอย่างเลื่อนลอยไร้สติ ท่านเจ้าเมือง ผมผิดไปแล้ว ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ชายหนุ่มพูดไปร้องไห้ไป อ้าวเจ้าทำผิดเรื่องอะไรล่ะ เจ้าเมืองถาม ผมฆ่าแม่ตัวเองตาย ผมจะต้องตกนรก ผมขอมาชดใช้กรรม ท่านจะจับผมจองจำก็ได้ขอรับ ผมขอรับผิด ชายหนุ่มพูดด้วยความสำนึกบาป เจ้าเมืองตกตะลึงอ้าปากค้างพูดไม่ออก ต่อเมื่อได้สติจึงกล่าวว่า ไหนเจ้าจงเล่ามาสิว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร ชายหนุ่มก็เล่าไปร้องไห้ไป พอจบเรื่องเจ้าเมืองจึงพูดขึ้นว่า
นี่เพราะความหิวความโกรธแท้ๆ ทำให้เจ้าหลงผิดกระทำสิ่งที่เป็นกรรมหนัก เขาว่ากรรมหนักห้าอย่างที่ต้องตกนรกอย่างแน่นอน คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือด และทำให้พระสงฆ์แตกแยก
การต้องโทษเพราะฆ่ามารดาซึ่งให้กำเนิดและเลี้ยงดูมา ก็ดูผิดนักทีเดียว เจ้าเมืองรำพึง ชายหนุ่มจึงกล่าวว่า
ผมขอบวชชดใช้กรรม และจะบวชให้แม่จนตลอดชีวิต
เจ้าเมืองจึงขออนุโมทนาว่า
เออ ดีแล้ว เจ้าบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาเสีย จะได้ขัดเกลากิเลสเจ้าให้เบาบางลงจากโลภโกรธหลงได้ เราจะจัดการให้เจ้าบวชให้แม่ของเจ้าเสีย แล้วเลิกเสียอกเสียใจได้แล้ว นี่แหละเพราะเจ้าขาดสติจึงต้องมานั่งเสียดายอะไรอดีตที่ผ่านมา
ชายหนุ่มกราบเจ้าเมืองด้วยความสำนึกผิด เจ้าเมืองจัดพิธีบวชให้ชายหนุ่ม มีชาวบ้านมาช่วยกันอย่างมากมาย พอถึงตอนแหล่ตอนแม่ตั้งท้องคลอดลูกออกมาด้วยความยากลำบาก ชายหนุ่มถึงกับน้ำตาร่วงคิดถึงแม่ รู้ซึ้งว่าแม่รักตนแค่ไหน แต่บัดนี้ไม่มีร่างแม่แม้แต่เงา วิญญาณของแม่คงรับรู้อยู่ใกล้ๆว่าลูกบวชให้แม่แล้ว ต่อไปนี้ลูกจะได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรม จะไม่ทำชั่วอีกแล้วตลอดชีวิต ชายหนุ่มตั้งปณิธานกับตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจะได้เห็นพระรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตด้วยท่าทางสำรวม ลือกันว่าพระรูปนั้นเคร่งครัดในการปฏิบัติตัวรักษาศีลอย่างเหนียวแน่นมั่นคงนัก ประชาชนจนถึงขนาดเจ้าเมืองต่างก็เลื่อมใสศรัทธา เจ้าเมืองนั้นได้ถวายไม้กวาดลานวัดที่ทำด้วยทองคำเรียกว่าตาดทอง หมู่บ้านที่พระสงฆ์รูปนี้อยู่จึงได้ชื่อว่าบ้านตาดทอง ระหว่างที่ชายหนุ่มบวชเรียนได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนครบถ้วน สิ่งใดที่สมณเพศควรรู้ก็ได้เล่าเรียนปฏิบัติศึกษาจนหมดสิ้น ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้ความผิดและสำนึกบาปมากยิ่งขึ้น ยิ่งผู้ใดมาเคารพกราบไหว้ก็ยิ่งรู้สึกว่าตนทำผิดมาแต่หนหลัง เป็นเสมือนรอยประทับตาที่ไม่เคยลืมเลือนจนชั่วชีวิต ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ให้คิดอยู่เสมอว่าเป็นความผิดที่ลบล้างไม่ได้ ยิ่งคิดเช่นนี้พระรูปนี้ก็ยิ่งปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นไปอีก ชื่อเสียงของพระบ้านตาดทองก็เลื่องลือไปหมดทั้งหมู่บ้าน ว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่การทำมาตุฆาต ถือว่าประกอบอกุศลกรรมยากที่จะลบล้างโทษได้ และความทุกข์หนักที่สุดก็คือ ความทุกข์ในการสำนึกบาปของตนเอง แม้จะทำดีลบล้างสักเท่าใดในภายหลัง ก็ไม่อาจลบล้างโทษได้หมด วันหนึ่งพระรูปนี้ก็ได้พบกับพระอรหันต์ท่านหนึ่ง หลังจากสนทนาธรรมกันด้วยความเลื่อมใสแล้ว พระแห่งบ้านตาดทองจึงว่า อาตมานี่มีความผิดมหันต์ ยากที่จะลบล้างความชั่วได้ คือกระทำมาตุฆาตฆ่ามารดาของอาตมาเอง จะทำอย่างไรจึงจะไถ่บาปอันนี้ได้ พระอรหันต์กล่าวว่า ไม่มีทางที่จะลบล้างได้ บาปก็คือบาป บุญก็คือบุญ ถ้าท่านทำบุญมากกว่าบาป ก็ชื่อว่าเป็นคนดี ถ้าทำบาปมากกว่าบุญ ก็เรียกว่าคนชั่ว การทำบุญกับบาป เหมือนเอาเกลือมาละลายน้ำ ถ้าน้ำมากกว่าเกลือหรือเกลือมากกว่าน้ำ ความเค็มย่อมจะมีความแตกต่างกัน ฉะนั้นท่านจะต้องทำความดีให้สูงสุด อาตมาขอแนะให้สร้างเจดีย์สูงชั่วลำต้นตาล เป็นการสร้างความดีให้แก่พระพุทธศาสนา พระแห่งบ้านตาดทองได้ฟังก็เห็นดีด้วย จึงสะสมเงินที่มีผู้มีจิตศรัทธาถวายให้ แล้วสร้างเจดีย์สูงชั่วลำต้นตาลขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงโยมแม่ ดังนั้นเจดีย์ที่สร้างจึงได้ชื่อว่าพระธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ มาจนถึงทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของความรักที่แม่มีต่อลูกนะคะ และสอนให้เรารู้ว่าเราควรทำดีที่สุดให้กับคนที่เรารักและรักเราในวันที่ยังไม่สายเกินไป ดีกว่าจะมานั่งเสียใจเมื่อสายไปแล้วนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นกับนิทานเรื่องนี้ยังไงบ้าง คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ เปิดรับทุกความคิดเห็นเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะ ครั้งหน้าจะได้มีนิทานดีๆ เรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้กันฟังอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับช่อง Amy.Hobbyworld ค่ะ